โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Minolta Hi matic 7 นะครับ รหัส 165232 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อน ช่องมองเนาะ ก็จัดการล้างไปแล้วนะครับ ชิ้นเลนส์ใสนะดูดีๆ ด้านข้างฝั่งนี้ ด้านล่างไม่มีรอยหนักนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ ด้านบนแล้วก็ด้านหลังนะเห็นไหมเอ่ย จะมีรอยลักยิ้มนิดนึงตามภาพที่ลงไว้นะครับภายในวิธีเปิดอย่างนี้นะ ดึงขึ้น ภายในห้องฟิล์มก็จัดการไปแล้วนะ สะอาดแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้บุกันแสงฝั่งนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ด้านบนด้านล่าง โอเคนะครับอ่ะตัวนี้พี่หนึ่งใส่ฐานไว้ละ ในโหมด auto ข้างในช่องมองจะมีจุดโฟกัสนะ ชัดนะ แล้วก็ด้านริมนี้จะเป็นเข็ม EV เห็นไหมเอ่ย เข็มก็จะวิ่งตามแสง เวลาพี่หนึ่งเอามือปิดวัดแสงเข็มก็จะเด้งขึ้น เด้งลงแบบนี้เห็นไหมอ่ะทีนี้เราอยู่ในโหมด auto มันก็จะจัดการให้ทั้งหมดขึ้นฟิล์มพอเรากดลงไปครึ่งหนึ่งสังเกตนะ มันก็จะวัดแสงแล้วก็กดถ่ายใบเบรกก็จะเปิด กว้างแคบต่างกัน สมมติพี่หนึ่งปิดวัดแสงนิดนึง มันก็จะกว้างขึ้น ไหนเอ่ยเห็นไหมแต่ถ้าเราเปิดนะ แสงมันก็จะรูรับแสงก็จะแคบลง โอเคนะครับ ในโหมด auto ทำงานปกตินะ ทีนี้ถ้าจะมาในโหมด manual เนี่ย ให้กดตรงนี้ กดค้างไว้แล้วหมุนไปที่ชัตเตอร์ B ก่อน ถึงจะปรับรูรับแสงได้ โอเคนะ รูรับแสงตามนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้อยู่ที่ f 22อ่ะ ชัตเตอร์ B f 22นะ สังเกตที่รูรับแสงนะครับ มันจะค่อยๆกว้างขึ้น มองเห็นไหม เปิดได้ทุกคลิกนะรูรับแสงถึง 1.8 นะครับ อ่ะ มา ทีนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งจะขอ test ตัว speed shutter ให้ตั้งแต่ shutter B นะครับ ที่ f 1.8 นะ ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย shutter B เบสเปิดหมดนะครับ ปล่อยนิ้ว ต่อมา speed 4 ขึ้นฟิล์ม กดถ่ายเรียบร้อย ต่อมา 8 ต่อมา 15 ต่อมา 30 ต่อมา 60 125 มองเห็นไหมเอ่ย อาจจะมองไม่ทันนะ เพราะว่า frame rate ของกล้องมันจับไม่ทันนะครับ 250แล้วก็ 500 นะ speed shutter ทำงานทั้งหมดนะครับ แล้วทีนี้รูรับแสงทำงานอยู่แล้วละ ในโหมด auto ก็ทำงานหมดละ พี่หนึ่งจะอยู่ที่ 1:500 f 1.8 นะ มาดูนับฟิล์มกันตอนนี้อยู่จุดสีแดงนะครับ เวลาขึ้นฟิล์ม พี่เหน่งแนะนำนะ ให้เอาก้าน เอาส่วนตรงเนี้ย นิ้วโป้งเราดันขึ้นไปอย่างนี้ ถ้าเป็นมือใหม่ๆนะ ขออภัยนะครับ เล็บพอดีโดนกาว แต่ถ้าถ่ายไปเรื่อยๆแล้ว ขึ้นแบบนี้ ขึ้นฟิล์มขึ้นให้สุดนะ แล้วก็ปล่อยลงมา 5 ละ 6 7 8 9 10 แล้วก็จะ restart ด้วยการเปิดฝาหลังนะครับ มันก็จะกลับมาที่จุดสีแดง นับฟิล์มทำงานปกตินะ มาดูที่ตัวล็อกฟิล์ม ตอนนี้ล็อกอยู่ ถ้ากดกอฟิล์ม กดลงไปแบบนี้ มันก็จะฟรีนะครับ เราก็จะกอฟิล์มกลับได้ แต่ถ้าเราขึ้นชัตเตอร์ มันก็จะดีดลงมา ตัวนี้ก็จะล็อกเหมือนเดิม โอเคนะ ในส่วนของตัวกอฟิล์มทำงานปกตินะครับ ก้านกอ หมุนลื่นไม่มีฝืดไม่มีติดนะ ต่อมาในส่วนของตัวนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวขีดตรงนี้เป็นถึงตัว V ตัวนี้จะเป็น self timer นะครับ เวลาใช้งานใช้ในโหมด manual เท่านั้นนะ ขึ้นฟิล์ม ดันลง เห็นไหม แล้วกดถ่าย สังเกตที่ใบเบสนะ ทำงานปกตินะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นค่า EV เวลาเราปรับ manual เนี่ย ในช่องมองเนี่ย เข็มมันก็จะบอกค่า EV นะครับ เป็นตัวเลขตัวเนี้ย สมมุติว่าแสงตอนนี้อยู่ที่เลข 9 เราก็หมุนไปหาเลข 9 โดยการปรับทั้งรูรับแสงและ speed shutter อ่ะ ได้ละ เลข 9 เห็นไหมเอ่ย ก็แสดงว่าตอนนี้แสง speed shutter อยู่ที่ 1:60 f 2.8 ก็คือตามค่าตัวเลข EV ในนี้นะครับ หรือใครจะใช้แอปวัดแสงของมือถือก็ได้นะ พี่หนึ่งว่าอันนั้นมันแน่นอนกว่านะครับ แล้วเราก็มาปรับรูรับแสงกับ speed shutter เองเนาะ สมมติตอนกลางวันแดดแรงๆตอนเที่ยงเนี่ย 1:500 อยู่แล้วล่ะ แล้วก็เล่นไปสัก f8 f11 อะไรประมาณเนี้ย เข้าแน่นอนนะครับ ส่วนต่อมาแหวนโฟกัสลื่นปกตินะ ในส่วนของการโฟกัสมันก็จะเป็นภาพซ้อนกันในลักษณะที่จะเหลื่อมเข้าหากันแบบนี้นะครับ โอเค มาในส่วน ISO ตัวนี้สุดที่ 800 นะ เวลาปรับ มันก็จะมีเป็นคลิกนะครับ อันนี้ 400 สมมุติว่าบางคนใช้ฟิล์ม 160 จะปรับยังไง 160 อยู่ตรงนี้ ระหว่าง 100 ถึง 200 บางคนใช้ฟิล์มขาวดำ 320 อยู่ตรงไหน ก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ย ระหว่าง 400 ถึง 200 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ในการปรับ ISO ตัวกล้องเรียบร้อยปกติดีนะครับ ในส่วนนี้ ก็ใช้งานได้ปกตินะ ใส่ถ่าน เดี๋ยวพี่หนึ่งจะถอดถ่านให้ดูนะครับ วิธีถอดใช้เหรียญนะ หมุนออกมา มันอาจจะแน่นนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ พี่เหน่งลองฟอยล์ไว้นะ แล้วก็จะติดไปให้ด้วย วิธีใส่เอาด้านบวกตัวนี้ 1 ก้อนนะ วางทับกับฟอยล์แล้วเอาด้านลบขึ้นมา แล้วก็เอาด้านลบใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลองฟอยล์เนี่ย ฐานมันก้อนเล็กไปนะครับ เพราะว่าปกติแล้วจริงๆมันไม่ใช้ LR44 นะ อันนี้เรามาแปลงเอานะครับ ก็จะประมาณนี้นะในการใส่ฐาน อ่ะ ต่อมาของที่แถมไปให้ก็จะมีฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์เนี่ยเป็นฟิลเตอร์เดิมที่ติดมากับกล้องนะครับ จะสังเกตนะ เห็นไหมเอ่ย ฟิลเตอร์เดิมนะ เวลาใส่ก็หมุนเข้าไป แค่นี้ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เวลาวางกล้องให้เลื่อนตัวโฟกัสเนี่ย ตัวเนี้ยมาไว้ตรงกลาง แล้วเราจะวางกล้องได้พอดี เห็นไหม มันจะไม่เอ็นมาข้างหน้านะครับ ต่อมา LR44 2 ก้อน แล้วก็ฝาปิดขนาด 55 มม. ฝาใหม่นะ แล้วก็สุดท้ายสายคล้องแบบกลมนะครับ เวลาคล้องก็เอาไปใส่กัน โอเคนะ ยังไม่ได้แกะแน่นอน โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ Hi matic 7 ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนที่พี่หนึ่งจะแพ็คเนี่ย พี่หนึ่งจะทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้กับเจ้าของดูอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ขอบคุณครับ